ของหลวงตาหลวงลุงของเขาตัวเองนะครับ
เขามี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  จื่อชุดเนี่ย ฮะ นี่คือเยาวชนของชาตินะครับ ศิลปะ วัฒนธรรม คือความมั่นคงของชาติ การรักษาวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามคือการรักษาชาติ พี่น้องท่านทั้งหลายครับโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้จัดการการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาการเรียนการสอนจากวิชาการแล้วนะครับ สู่เรื่องราวของมิติทางวัฒนธรรม อันเป็นความมั่นคงของชาติ เกี่ยวกับหลักสูตรท้องถิ่น เนื่องในปีมหามงคลนี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบ และวันมหาวิสาขบูชา สหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญสากลของโลก วันนี้ทางโรงเรียน ได้สืบสาน วัฒนธรรมด้วยการฟ้อนเมืองนะครับ สวยงามมากต้องมาพอได้แม่แม่ขแตงมาขแตงมาประเภทหน้าพระธาตุ เอาก้นมาตัวเนอะเอาก้นไผ่ก้นมันเก้าอี้มา ตะกี้พอโรงเรียนอนุบาลนี่พอมัธยมหรอ ฟ้อนเมือง อันประกอบไปด้วยท่วงท่าลีลาของการฟ้อนที่สวยงามนะครับ ชุด เสื้อผ้า อาภรณ์เครื่องแต่งกายเป็นตัวชี้วัดบ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่นล้านนา ท่านผู้อำนวยการได้ ในนามของนายกสมาคมผู้ประกอบการวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เจอนักเรียนโรงเรียนต่างๆได้มาร่วม ศึกษาวันวิสาขบูชาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ ขอไหว้สานิมนต์พระคุณเจ้าหลังจากฉันแล้วขออยู่ก่อนนะครับได้ร่วมพิธีเปิดงานมหาวิสาขบูชาโลก หลวงพ่ ท่านไหนจะ รับต้นไม้เพิ่มเติมนะครับแจ้งความจำนงได้ที่กรรมการเลยนะครับ คนใดคนหนึ่งได้เลยและกันรับได้เลยครับ ในนามของเครือข่ายลูกศิษย์ลูกหาได้จัดถวายต้นไม้สำหรับฟื้นฟูลดโลกเดือด สามพัน ต้นนะครับในวันนี้นะครับโรงเรียน วัด สถานศึกษา นะครับศาสนสถาน แจ้งความจำนงได้ณตอนนี้เลยนะครับ นี่ครับฟ้อนสวยงามมากก็หนานนัชวินต้องไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปสวยๆครับ ประเทศชาติ บ้านเมืองความเป็นเอกราชที่บรรพชนรักษามาเฮือเฮาเป็นเอกราช ควบคู่กับความเป็นเอกราชนั่นคือวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงามเหล่านี้แหละครับ นับกล่าวได้ว่า ศิลปะวัฒนธรรม เป็นความมั่นคงของชาติ สวยงามมากเลยนะครับโอ้ยแม่ต้องมาพอเด้อ ครับ ดูฟ้อนรำอย่างไรให้มีความสุข ครับครับ นี่เรียนนานเนอะครับครับ เปียทองไปเลยเอาเปียทองไปเลย เปียทองที่
เราจะเร็วกัน
โอ้โหสุดๆแน่โอ้เนี่ยครับมันอบอุ่นมีความสุขครับโรง